นาสักการเรนะพุทธังภูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังภูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ สังฆังภูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังปันเต สุจิระปรินิพพุตังติ ตังภะคะวันตังสรณังกัจฉามะ ธัมมัญจาสังกัญจาพุทธมามกาติโต สังโฆกาเลโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทินสา ธุ